สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับกุ้งคือเก่าจ้ามื้อนี้กุ้งมีแนวมายั่วพี่น้องอีกแล้ว เป็นอิหยังตำบักหุ่งใส่ตีนไก่จ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาติล่ะจ้า ตำบักหุ่งตีนไก่ตีนไก่เปื่อยๆมาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า ตีนไก่นี่แบบเปื่อยเปื่อยเลยเด้พี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งเอา ตีนใหญ่ๆจ้า เป็นตาแซ่บเนาะจ้าเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องมา ลงมือจ้ะ คิดอยากจ้ะพี่น้อง ตีนไก่ ตีนไก่มันเฮ็ดได้หลายเมนูเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เรามา ตำใส่บักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ ยั่วๆพี่น้องยามนี้โอ้ตายแล้ว อื้อหือ กินกับผักขาคือเก่าเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้อง เบิ่ง ผักขาเหมือนเดิม ผักยอดฮิตจ้ะ กินกับตีนไก่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อจ้ะ โอ้ย มื้อนี้บ่ได้ใส่เส้นบักหุ่งหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ตีนไก่ล้วนๆจ้ะ อืม จ้ะพี่น้อง อืม อืม กินทั้งกระดูกเลยจ้ะพี่น้อง เปื่อยดี เบิ่งเอาจ้ะ ป๊าดโถพี่น้องซดน้ำจักบาทก่อนจ้ะ เบิ่งตีนไก่จ้า อืม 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 ดูเข้าไปเลย ของมักกุ้งนะจ๊ะตีนไก่อะ มักแรง มีแต่ผักขาสดจ้ะมื้อนี้ ตีนไก่ยั่วๆ อืม แต่ว่ามันก็สิกินยากอยู่เนาะจ้ะเนาะ ตีนไก่ ถ้าแม่นต้มเปื่อยๆนี่ มันจะแซ่บแรงเลยจ้ะ เพราะว่ามันจะแบบมันจะ มันจะบ่ บ่ติดกระดูกมันอะนะจ้ะ มันจะกินง่าย แล้วก็เฮ็ดยากยากจ้ะ ต้มเพื่อสิเปื่อยเนาะ อืม ให้เข้าไปจ้า เต็ม ซดน้ำ เป็นตาย้านคักเนาะจ้ะ ซดน้ำเนาะ โอ๊ย ตอนบักนาว อืม เอาเบิ่ง อืม สุดยอด ตอนบักพริกกองอาญะเลยจ้ะ อืม เผ็ดสะเดิด อืม พี่น้องมึงตอนพริกจ้ะ อืม กองอาญะเลยจ้ะ อืม กระเด็น อืม อุ๊ย อืม ว่ามันต้มเปื่อยอยู่จ้ะมันก็บ่เปื่อยปานใด ถ้าบ่เปื่อยก็สิกินยากแหน่เด้อ มื้อนี้พี่น้องได้หยังน้อกินเนาะจ้ะเนาะ หุ่นกินตำบักหุ่งซุมื้อจ้ะ ขาดปลาแดกบ่ได้จ้ะ เผ็ด อืม อ่า อันนี้จะเป็น ถั่วพูจ้ะ ตำบักหุ่งกินกับป่นจั่งซี้เนาะ อืม พริก รู้สึกว่าน้ำตาสิไหลแล้วจ้ะพี่น้อง อืม เผ็ดตายเอาเรื่องเลยจ้ะ อืม อืม คักบ่ล่ะ พี่น้องเผ็ดแห้งจ้ะพี่น้อง ถือใจคักจ้ามื้อนี้ โอ้ อืม อืม พี่น้องเบิ่ง ตีนไก่ แต่กุ้งนะว่า มันก็เป็นเมนูที่แปลกอยู่เนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเป็นคนคิดริเริ่มก็บ่รู้คือกันจ้ะ เอาตีนไก่มาตำใส่ปลาแดกก็แซ่บแซ่บจ้ะ ประยุกต์กันไปจ้า พี่น้องสังเกตเบิ่ง น้ำตาไหลจ้ะ เผ็ด เผ็ดแน่จ้ะ ตอนพริกกองอายะจ้ะพี่น้อง อืม ซดน้ำนี่ก็คักบ่ค่อยเนาะจ้ะเนาะ อืม พี่น้อง อืม พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า อ่า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นี่เด้อจ้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อไปเนาะจ้าถ้าพี่น้องถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกุ้งแช่น้ำปลา Channel นี่เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ